วิธีการนะคะทำให้เงินไหลเข้ามาในกระเป๋าของเราเยอะๆมากๆนะคะ เราต้องจินตนาการว่าในกระเป๋าของเรานี้มีเงินเป็นฟ่อนๆนะคะ เราคิดนะคะและมโนไปว่าเงินเนี้ยอยู่ในกระเป๋าของเรานะคะ จนเต็มจนล้นนะ คิดจินตนาการไปแล้วก็คืออ่ะคิดว่ามันเป็นจริงอยู่ในนี้นะคะ เงินเป็นฟ่อนๆอยู่ในกระเป๋านะคะอืมเราอย่าคิดว่า มันไม่จริงหรอกอ่าจริงนะคะ เราต้องคิดว่าเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยเต็มกระเป๋าไปหมดเลยนะคะ ทุกนะคะ ทุกช่องเลยนะอืม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการที่เรานะคะอ่าเราจะทำอย่างไรให้มีเงินมากๆอยู่ในกระเป๋านะคะ คือการนะคะอย่างสมมุติว่าเรามีเงินแบงค์พันอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาไปแลกนะคะ มี สองพัน แล้วก็แลกได้ ยี่สิบใบใช่ไหมคะอ่าแล้วเราก็นะออกมานั่งนับนะคะ เรานับไปเลยนะ อ่าอย่างสมมติอันนี้เราไม่ได้ดูว่าเป็นแบงค์ยี่สิบนะ เราจะดูว่ามันนี้คือเป็นแบงค์พันนะอืมเราก็นับไปเลยนะ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น อ่ะ หรือนะคะอ่ะเราไม่นับและเป็นพันนะคะ คราวนี้เราก็มานับเป็นล้านไปเลยนะคะอืมเราคือหลอกจิตตัวเอง หลอกจิตใต้สำนึกของเรานะคะ จิตใต้สำนึกเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าอ่ะอันเนี้ยมันคือจะเงินจำนวนเท่าไหร่นะคะ คือเราอ่านับไปแล้วมโนไปว่าเออมันเป็นเงินจำนวนนี้นะจำนวนนี้นะ แล้วเงินมันก็จะเข้าอย่างที่นะคะ เรานะคะจิตตั้งจิตไว้แล้วก็มโนไว้แล้วก็โปรแกรมเอาไว้นะคะอืมหนึ่งล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านเก้าล้านหนึ่งล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านเก้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านสี่สิบล้านห้าสิบล้านหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านแปดสิบล้านเก้าสิบล้านอืมเราก็นั่งมโนอ่ะเราก็คือโปรแกรมอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็เวลาเอาเงินใส่กระเป๋านะคะ กระเป๋าแบบไหนก็ได้นะคะอืมแต่ขอให้เงินนั้นอยู่สบายนะคะ เหมือนกับเรามีบ้านอยู่เหมือนกันนะคะ บ้านที่หลังเล็กและคับแคบ อ่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่านะคะ เหมือนกับเราอะเราอยู่บ้านหลังแคบๆเราก็รู้สึกไม่สบายใจใช่ไหมคะอืมไม่มีความสุขนะคะ แต่ถ้าเรามีบ้านหลังใหญ่ๆนะคะ อยู่แล้วสุขสบายนะคะ มันก็จะทำให้อ่าเหมือนเงินเนี่ยอยากอยู่ในกระเป๋าของเรานะคะ อยากจะชวนพี่ชวนน้องชวนปู่ชวนย่าชวนตาชวนยายชวนเงินของเงินน่ะมาอยู่ในกระเป๋าของเรานะคะอืมเนี่ยค่ะนะคะ การใส่เงินนะเหมือนกับเราคือตั้งเราคือโปรแกรมของตัวเราเองเนาะว่าเราอ่า เอาเงินเนี่ยใส่ลงไปแบบหัวทิ่มลงไปอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันไม่ไหลออกไปไหนไงคะคือเขาลงไปข้างล่างแล้วนะคะ คือเขาจะไม่ไปไหนเขาก็จะอยู่ในกระเป๋าของเรานะคะ ไม่ออกออกยากพูดง่ายๆนะคะ มันจะออกยากนะคะอืม แล้วเราก็รูดซิปเลยนะบอกว่าเงินไม่ออกนะคะ เงินไม่ออกแล้วมีแต่เงินเข้าเงินเข้าเงินเข้านะคะ อ่าโปรแกรมจิตนะคะให้เงินเข้ากระเป๋าจ้า